สวัสดีครับพี่น้องไอริวการ์เด้นครับ คิดพ้อเฮ็ดครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้มาอัปเดตบอนสีครับ มื้อนี้สิมาอัปเดตว่ากำลังเฮ็ดแปลงปลูกผักครับพี่น้อง ปลูกผักครับ ปลูกกิน เหลือกินก็ขาย ตอนนี้กำลังขุดดินขุดแปลงอยู่ครับ ยาวตั้งแต่พู้นพี่น้อง อันนี้คือผักที่อยู่สวนตอนนี้ ผักชี ผักบั่ว มีผักสลัดสีม่วง สีเขียว เปิดน้ำจนท่วมครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดแปลงใหม่ อันนี้หว่านแล้วครับพี่น้อง อันนี้หว่านผักบุ้ง อันนี้กำลังขุดแปลงใหม่ไปฮอดพู้น เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิปลูกผสมผสานกันไปครับ เดี๋ยวก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สำหรับผู้ใดมักปลูกมักผัก มักการเจริญเติบโตนอกธรรมชาตินะครับ จั่งใดฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แหน่ครับ ไอริวการ์เด้นครับ คิดพ้อเฮ็ด ขอบคุณครับ